ครับ
นี่ไม่ได้โกหกคืออาการคือหายเลยแน่นท้องท้องอืดท้องโตเจ็บชายโครงแน่นหน้าอกค่ะ
ครับ ครับ น้องใหม่นะครับ เห็นเราแจ้งมาทางผู้เชี่ยวชาญว่าเราเนี่ยทานเบต้าลีฟแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นเรานอนช่วงไหนอ่ะ
ค่ะ ใช่ โอ้หนูเป็นสายปาร์ตี้ค่ะ
แสดงว่าส่วนใหญ่เราก็จะนอนดึก บางวันไม่นอนเลยไปทำงานเลย แล้วเห็นว่าเราเรามีอาการอะไรนะครับ
ก็คือเดือนมกราค่ะ จะมีวันเกิดของเพื่อนอะติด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 กันเลยก็คือเราจะได้กินปาร์ตี้ทุกอาทิตย์เลยค่ะ
ครับ
เมื่อ สิบเก้า มกราตื่นมาท้องอืดแล้วก็จุกมาก แล้วก็เจ็บช่วงชายโครง
วันนี้ที่เราสัมภาษณ์กันเนี่ยวันนี้วันที่
ใช่
สิบห้า กุมภาพันธ์แสดงว่าประมาณเดือนที่แล้วน้องปาร์ตี้แทบจะแทบจะทุกอาทิตย์เลย
ใช่ ก็เลย search หาดูว่ามีอะไรบำรุงตับไหมเบต้าลิฟก็เลยลองสั่งมากินค่ะหนูสั่งมาวันที่ยี่สิบเก้าปุ๊บคือกินเลยกินเลยแล้วก็นอนนอนพอตื่นมาปุ๊บช่วงเย็นก็ท้องอืดอะค่ะหายเลยใช่วันแรกเลยนี่ไม่ได้โกหกคืออาการคือหายเลยท้องอืดก็คือท้องเราแฟบลงเม็ดที่สองก็อาการเจ็บชายโครงก็เริ่มเบาลงพอเรากินไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็เริ่มดีขึ้นเนี่ยเหลือประมาณนี้แหละนี่แผงที่สองหายเจ็บแล้วค่ะตอนนี้ตอนแรกอะหมอเขาสันนิษฐานว่าเราอะตับน่าจะอักเสบแล้วก็ค่ามาแบบนี้
อ๋อเจอ ครับ อืมครับ ครับ อ๋อ ค่าตับเกิน
ใช่ค่าตับสูงมากตอนแรกตับอะหมื่นขึ้นตอนนี้เหลือหกพันแปด
กินเข้าแผงที่สองแล้ว แล้วก็สุขภาพเรารู้สึกยังไง
ใช่
มีอะไรที่อยากจะแชร์ผู้ชมทางบ้านอีกไหมครับ
ดูแลรักษาตัวเองนะคะช่วงที่เป็นคือแย่มากเลยกลัวไปเลยอะค่ะเลิกปาร์ตี้ได้ก็เลิกนะคะแล้วก็มากินตัวนี้เลย
อ่า
ดีมาก
การันตีนะ
ใช่บำรุง
อันนี้เราเราเป็นผู้ใช้จริงไม่ได้ถูกจ้างมา ที่เราพูดเนี่ยคือเราซื้อจริงๆ
ใช่ ใช้จริงค่ะสั่งเองเลยสั่งเองล้วนๆ
เนาะ ขออนุญาตนะครับอาจจะแคปเป็นหลักฐานที่เราสั่งจริงๆ แต่ละพี่จะปิดชื่อเอาไว้ให้นะครับ ในฐานะที่เป็นพี่เป็นเจ้าของบริษัทพี่ก็ยินดีมากๆนะครับทางบริษัทโฮฟูนะครับ มีสินค้าที่มีมาตรฐานมีคุณภาพนะครับ แล้วก็ไม่เคยจ้างใครมาเพื่อนั่งแล้วก็พูดอัดสคริปต์นะครับ ดังนั้นคนที่เขามาพูดเนี่ยเป็นคนที่กินจริงๆ ซื้อจริงๆ แล้วก็เห็นผลลัพธ์จริงๆนะ
ใช่
อย่างอย่างน้องใหม่คนนี้หรืออย่างพี่ๆอีกหลายคนที่เขามาให้สัมภาษณ์นะครับ
ได้
ก็พี่รบกวนเวลาสั้นๆแค่นี้แหละครับน้องใหม่ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ